สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม PUBG นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Mos Ser Channel นะ ก็มากับเพื่อนครับวันนี้กดกับเพื่อนสองคนนะครับ อีกสองคนน่าจะสุ่มเบอร์สามเบอร์สี่ พี เค Dream นะครับ โอเค ก็ลงเมืองนี้ไม่น่าจะตึงเท่าไหร่ ช่วงนี้ไม่ได้เก็บแรงค์นะครับ น่าจะประมาณตีสองตีนะครับ
Watch out!
อ่าโอเค เห็นแล้ว คร่าวๆก็ น่าจะสองตีนะครับ ตอนนี้ก็หาบ้านฟาร์มก่อน โอ้โห ไม่ค่อยจะมีของนะครับ เมืองนี้ก็เกลือหน่อยนะครับ อืม ขึ้นชั้นสองมาก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เพื่อนเปิดน็อกแล้ว แค่เหมือนจะเป็นบอทนะครับ เดี๋ยววิ่งไปดูก่อน อืม บอทจริงๆด้วยครับ บอทสองตัวเลยนะครับเนี่ย โอเคก็ยิงเอาแต้มไปก่อน มีอะไรบ้างนะ โอ้โห เกลือครับ เค็มปีเลยครับงานนี้ ไม่ค่อยจะมีของเลยนะครับเมืองนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็หาฟาร์มต่อนะครับ ไม่เจอปืนลูกเขียวเลย สกาก็ยังดี ไม่เจออะไรเลย อืมคนสามนะครับ โอ้ไม่มีปืนกลเลยอะ ปืนพกกับลูกซองนะครับ เกลือมาก เดี๋ยวได้หมวกแล้วครับ เหมือนจะยิงกันเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าบอทไม่รู้ว่าคนเหมือนกันนะฝั่งนู้น อืมข้างหน้ามีคนครับ โอเคน่าจะมาแล้ว น่าจะเป็นบ้านข้างหน้านะครับ เปิดประตูออกมาละ ยิงไม่ได้ติดกำแพงนะครับต้องข้ามกำแพง ตายเลยนะครับน่าจะ เหลือตัวเดียวหรือเปล่า โอ้โหขนาด เก็บศพยังไม่มีของคิดดู เดี๋ยวเล่นยูซี่ดีกว่า เอาไว้ปาดนะครับตอนนี้ปืนเรา หายากมากนะ อะไรเก็บได้ก็เก็บครับตอนนี้ โอ้ของไม่มีเลย โอเคได้ก่อสามมา อืมเพื่อนมาร์กนะครับ คูณสี่ ผมไม่ชอบ เล่นเท่าไหร่นะครับ ปืนจานผมชอบใส่คูณหกกับคูณสามนะครับ ไม่ก็ red dot ไปเลย คูณสี่มันสำหรับผมมัน มันสู้คูณสามไม่ได้นะสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นคูณสี่นิ่งแหละ ผมก็ว่านิ่งในระดับนึงแต่ว่าผมชอบความชอบส่วนตัวเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับก็อย่าดราม่านะครับ ตอนนี้เริ่มหมอกลงนะครับผมก็เกลียดเลยเวลาหมอกลงไม่ค่อยจะเห็นใครนะครับ
Watch out!
บางทีนอนงูอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้ยินอะไรเลยนะอันนี้ก็ บอท คนอะไรก็ไม่รู้ อืม
Marked a location.
อืมของเริ่มมาแล้วครับ อันนี้เริ่ม ได้จากศพนะครับ สกาถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นเก็บน้ำหนักเบาแล้ว เหมือนกับยิงนิ่งอะคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนผมรู้สึกว่า ไอ้กิฟน้ำหนักเบามันจะนิ่งกว่า ไอ้กิฟตรงกิฟแดงนะครับสำหรับปืนสกาอย่างเดียวนะครับ หรือไม่รู้ว่าเป็นผมคนเดียวหรือเปล่าเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ น่าจะบอทนะ ไม่ต้องห่วงครับบอทนี่ผมเก่งอยู่แล้ว เรื่องยิงบอท เคยนะครับบางทีโดนบอทฆ่า เจ็บช้ำ อืม หารถก่อนนะครับ ตอนนี้ ต้องออกจากเมืองก่อนนะ หารถแป๊บ ไม่ไม่น่ามี ลงรถก็ไม่มี โอเค ลองมาดูในเมือง มีเสียงปืนนะครับ ยิงกัน น่าจะเหลือตัวเดียวแล้วแหละ ในเมืองนี้ รถจอดอยู่นั่นครับ เดี๋ยวผมดักข้างนอกเลยแล้วกัน มันน่าจะออกมาแล้วเพราะว่าวงบีบนะครับ ตอนนี้ผมกับเพื่อนน่าจะพอเล่นได้อยู่ครับ วงไม่แรงมาก ผมนอนดักแล้วกัน เขาต้องออกมาแน่นอน นะครับ ลงมาแล้วครับ ทีมฟรีอีสปอร์ต โอเค ยังน็อกอยู่นะครับ ซ้ำเลยแล้วกัน อืม ผมว่า เขาน่าจะเล่นแยกกันนะครับ เมืองนี้น่าจะหมดเลย แต่ก็เพื่อนๆก็ อย่าประมาทอย่างผมนะครับ ผมนี่ตายเพราะประมาทหลายรอบมากเลย อืม น่าจะหมดแล้วนะครับ เฮ้ย ยาง ยางหน้าแตก ไม่น่าเลย อุตส่าห์จะยิงไม่ให้โดนยางแล้วเนี่ย ไม่พ้น อืม น่าจะหมดละ น่าจะอยู่ ในข้างในวงกันหมดแล้วครับ เมืองนี้น่าจะหมดละ โอเค จัดปืนให้เรียบร้อย เดี๋ยวก็ไปกันต่อนะ ไม่มี ปืนอะไรละ เปลี่ยนมาเล่น เอ็ม เจ็ด นะครับ ปืนชาร์จ อืม ผมว่า จะขี่ได้ไหมรถ โอเค เดี๋ยวเราปั๊มยาแล้วเราก็ออกจากเมืองกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้วงเริ่มเจ็บแล้ว อื ขึ้นรถดีกว่าเพื่อน ยางก็แตกนะครับ ก็ไปได้ไม่เร็วเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าวิ่งนะครับ วงไม่ไกลมาก เอ้า มัวแต่มองข้างหน้านะครับ ไม่ได้มองกองกองฟาง ไม่ใช่ขี่รถแล้วโดนหลอยหลังนะ อืม เฮ้ยเหมือนจะมีคน โอเค เหมือนเขาจะเหลือตัวเดียวนะครับเนี่ย โอเค แล้วก็ไปเก็บศพกันดีกว่า เอาขึ้นไม่ได้ <laughs> โอ้โห มาริโอเลยอย่างนี้ เกมมาริโอครับ อืม แค่นั้นเขาน่าจะเหลือตัวเดียวนะครับ เพราะว่าตายเลย ของเขาก็ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ กำลังข้ามจะมาเอารถนะครับ พอดีซวยเจอพวกผมพอดี อืม เดี๋ยวผมขับรถไปรับเพื่อนดีกว่า ตอนนี้น่าจะกำลังรูดของนะครับ ไม่น่าจะมีละ ฝั่งนู้นก็น่าจะหมด อืม เดี๋ยวต้องแลกเปลี่ยนกิฟกับเพื่อนก่อน อยากได้กิฟเลเซอร์มากเลย โอเค ได้กิฟเลเซอร์มาแล้วครับ ตอนนี้ขาดแต่เก็บเสียงนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เก็บเสียงใส่ เอ เค กับ เอ็ม เจ็ดหกสอง อืม เดี๋ยวเราเปลี่ยนรถไปก่อนดีกว่านะครับ อันตรายนะครับ ขี่บักกี้ มันโล่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกลางวงเลย น่าจะอยู่กันเต็มแล้ว เหลือแปดคนครับ มีเสียงยิงตลอดนะครับ เดี๋ยวเล่นแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมเป็นสเกลให้เพื่อนก่อน น่าจะอยู่ข้างหน้านะครับ ว่าเมื่อกี้เสียงยิง เคน่าจะอยู่แถวข้างหน้าผมนี่แหละ เดี๋ยวเราก็นอนเนียนไปก่อนนะครับ โอเคได้ยินเสียงนะครับข้างหน้า เตรียมพร้อมครับ มาละหน้า เรียนนกไปหนึ่งนะครับ เหลือเพื่อนเขาคนเดียวนะครับ ซ้ำได้ซ้ำเลยนะครับ อ๋อโอเคเห็นละหัวโผล่ครับหลังต้นไม้
Watch out!
ตอนนี้ก็เนตไปนะครับ โอเคก็ได้ไก่ไปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ